สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ <coughs> ขอเทสเสียงนิดนึงนะ มาส่งงานคู่แฝดคู่นี้นะครับ ผมไลฟ์สไตล์บ้านๆสไตล์ผมนะ ไม่ได้ ล้างทั้งทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าก็จะ มารับรถละ ลำนี้เป็นลำของ ลูกค้านะครับ ลำนี้เป็นลำของที่ร้าน มาเจสตี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ไลฟ์รถลูกค้านะครับ เพราะว่า หลายท่านส่วนใหญ่จะ เรียกได้ว่าไม่ค่อยอยากจะออกสื่อ ไม่ค่อยอยากจะออกสื่อก็เลย ไม่ไม่สะดวกที่จะไลฟ์คันนี้ขออนุญาตแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ร้านครับ อ่า อันนี้ขออนุญาตแล้วก็คือ ออกสื่อได้แต่ยังไม่ได้ขอว่าไลฟ์สดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าปิดทะเบียนไหมละนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะจะมารับ ก็เลย เก็บเป็น <laughs> ค้าแต่ละคันนี่เฟี้ยวจริงๆ เสร็จปุ๊บก็ ขอเทสเสียงหน่อยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงเรา พิมพ์มาให้หน่อยว่าตอนนี้รับชมอยู่ที่ไหน แล้วก็ภาพเสียงเป็นไงคมชัดไหม เพราะว่าอันนี้เราอยู่ด้านด้านหน้าด้านหน้าร้านนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมาที่แวนช็อปตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้า จอดรถข้างหน้าได้นะครับ ข้างในตอนนี้คือ ไม่สะดวก <laughs> ไม่สะดวกไร ให้ดูแพมๆเนี่ยดูก็ ข้างในไม่มีที่จอดนะครับ ก็เลย เอามาจอดแปะไว้ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของทางร้านเหมือนกัน สวัสดีครับ ปทุมชัดเจนนะอ่ะนะครับ ชลบุรีชัดเจนขอบคุณครับ เดี๋ยวไลฟ์ให้ชมนะครับ ในส่วนของ มาเจสตี้ คันคันนี้เป็นคันของที่ร้านนะครับ คันนี้เป็นคันลูกค้าที่จะส่งส่งงานวันนี้ อ่ะภาพเสียงชัดเจนขอบคุณครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเจอคันนี้แล้วมีมีติ๊กเกอร์ร้าน <laughs> เจอคันนี้เยอะ ไอหินนะ ไปจอดที่ไหนนี่ดูดีๆนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวข้างข้างหลังติ๊กเกอร์อาจจะเปลี่ยน ก็จะมีติ๊กเกอร์แวนช็อปตรงนี้ ก็อันนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีบอวินด้วยนะครับ ดูที่ร้านแวนช็อปชัดเจนนะ <laughs> อันนี้ไลฟ์อยู่ข้างหน้านะครับ ข้างหลัง ข้างหลังจะ แน่นนิดนึงวันนี้วัน ลูกค้านัดมา หลายคัน แล้วก็จะมีตัว พิจิตรชัดเจนขอบคุณครับ นี่ขอบยี่สิบสองตัวนั้นขอบยี่สิบคันนี้ถุงลมคันนั้น static เอ่อสปริง ถ้าเป็นถ้าเป็น static ก็คือเป็นสปริงหรือแหนบนะครับถ้าเรียกว่าเป็น static ก็คือเป็น สปริงหรือแหนบมันก็จะเป็นสไตล์นี้อย่างนั้นก็คือ static static ก็คือเป็น เป็นสปริงหรือแหนบ แต่ถ้าเป็นนี้เป็นถุงลมนะ นะครับ สวัสดีพุกด้วยนะครับ สวัสดีแฟงด้วยนะครับแหม ร้อนนะเนี่ยตอนนี้ร้อนอ่ะเริ่มยังเริ่มยังเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอก พักหลังที่ไม่ค่อยได้ ไลฟ์ Facebook เพราะว่า กระตุกเลย ที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ Facebook เพราะว่า Facebook ค่อนข้างปิด ปิดกั้น ระบบไลฟ์ของเพจค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยบางทีอาจเป็นคลิปหรือไม่ก็ดูแลหน้าร้านซะส่วนใหญ่แต่ถ้า เข้ามาอุดหนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์นะครับแชร์ไปที่หน้าเฟซของตัวเองก็ได้นะครับจะทำให้ Facebook เขาเปิดเปิดของเรามากขึ้นพอเปิดมากขึ้นมันก็ ทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับสัญญาณภาพแล้วก็ระบบมันก็จะชัดชัดค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเราไลฟ์แล้วมันไม่ไม่มี คุณภาพนะครับเขาก็จะปิดความ คมชัดของเขาภาพเสียงมันจะไม่ค่อยชัดเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าชอบ vanshop ก็คือ ไลค์ แชร์คอมเมนต์เนี่ยครับเป็นการอุดหนุน vanshop ที่ดีที่สุดเลย ตัวนี้ก็ส่งงานของลูกค้านะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับคนที่กดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ผมเห็นทุกคอมเมนต์อาจจะไม่ได้ทักทายทุกคอมเมนต์นะครับต้องขออภัยเพราะว่าบางที เรียกได้ว่ากำลังกำลังอธิบายกำลังคุยอยู่นะครับทักเข้ามาผมเห็นทุกคอมเมนต์นะครับสวัสดี บางวี่ด้วยนะครับรถยังอยู่ครับยังยังอยู่ข้างหลังนะครับดูแลให้อย่างดีสวัสดีชลบุรีด้วยนะครับ อ่า ตัวงบประมาณก็คุยกับเจ๊ไก่ครับเพราะอย่างที่บอกครับ ถ้าเจ๊ไก่รับคันไหนทำดีที่สุดแน่นอน นะครับ ตัวผมเอาตรงๆว่าไม่มีสิทธิ์รับรถ คนรับรถคือ คนชื่อเจ๊ไก่ถ้าใครมาที่ร้านจะรู้โดยเฉพาะคันนี้ก็จะรู้นะครับคันนี้ก็คือดิวกับเจ๊ไก่ จัดจัดการเนี่ยใช่ไหมเจ๊ไก่
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้ารับทำคือดีที่สุด
ค่ะถ้ารับทำแล้วต้องดี
ถ้ารับถ้าทำแล้วต้องดีถ้า คิดว่ายังทำแล้วไม่ดีก็ไม่ทำ
ยังไม่รับ
ตังเอาไหม
ไว้ก่อนค่ะ
<laughs> นะครับ เงินเงินเงินซื้อเจ๊ไก่ไม่ได้นะครับทำไมมากพอโอเค ลุยแล้วนะเริ่มไลฟ์แล้วนะครับ intro มาเยอะแล้วสวัสดีสำหรับทุกคนที่เข้ามาทักทายเดี๋ยวผมจะเริ่มไลฟ์ในส่วนของตัวส่งงานนะครับมาเจตตี้ด้าน ขวามือนี้นะครับ ด้านขวาเป็นขอบยี่สิบเป็น static ไม่ใช่ถุงลมโหลดโหลดดิบนะครับด้านซ้ายเอามาเทียบให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวบางคนก็นึกว่าเป็นเป็นรถร้าน ขนาดลูกค้ามาหน้าร้านยังยังคิดว่าคันนี้เป็นรถร้านไม่ใช่นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นรถลูกค้า ขอบยี่สิบอันนั้นขอบยี่สิบสองเป็นถุงลมเห็นไหม คือถุงลมกับการโหลด โหลดดิบจริงๆไม่ได้ ไม่ได้ มีนัยยะใน เรื่องความสวย อันนี้เล่น สไตล์นี้ก็คือเป็นเล่นลักษณะการใช้งานชีวิตประจำวันเลยก็คือ ใช้งานในในครอบครัวเลยนะครับแล้วก็ยางหนา ยางใหญ่ ส่งของไหมครับ ข้างในก็ได้ครับ ลักษณะยางยางไหนยางหนา ครับ ส่งของครับ ส่งของปะ อ่าครับ เดี๋ยวให้แอดมินด้านด้านในครับ แม่ พอจะไลฟ์ก็งานงานมาหลายอย่างเลย อ่ะ เดี๋ยวผมไล่ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวให้แอดมินมารับครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการ อันเริ่มแรกก่อนเลยก็คือในส่วนของสเกิร์ตหน้า ในส่วนของสเกิร์ตหน้านะครับเป็นของ เลแกนอันนี้บอกเลยว่าไม่ไม่ได้ล้างนะครับล้างล้างไม่ทันเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะมารับแล้ว แล้วก็ ฝนตกด้วยเมื่อคืนฝนตกสเกิร์ตหน้าเลแกนเห็นไหมครับ ชิ้นเนี้ย ชิ้นนี้มันจะเป็นชิ้นที่เรียกได้ว่า ดูไม่ได้ใหญ่นะครับแล้วก็ ไม่ได้ อลังการแต่ว่าเตี้ยเตี้ยลงมานะครับเตี้ยลงมาเมื่อกี้ลองไปวิ่ง test ดูเตี้ยลงมานะครับแล้วก็ เหมือนกับทรงเดิมติดรถเลยแต่จริงๆแล้วก็คือ เป็นสเกิร์ตเลแกนทั้งคู่ นะครับ Original Japan เลแกนนะครับตัวนี้เลแกนทั้งคู่ อันนี้ก็คือเป็นของเลแกน Japan เลย ถ้าใครชอบสไตล์ญี่ปุ่นชอบสไตล์เพราะรถอย่างที่บอกคือมันเป็นรถนำเข้า มาเจสตี้เป็นรถผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วก็นำเข้าทั้งคันนะครับถ้าใครชอบสไตล์นี้นะครับสไตล์นำเข้าทั้งคันแบบแบบนี้ อยากได้สเกิร์ตแบบนี้ก็ จัดได้นะครับตัวนี้จัดได้ทรงออกมาเป็นแบบนี้เลย เตี้ยลงครับมันจะเตี้ยลง มองแทบไม่ออกว่าใส่สเกิร์ตแต่จริงๆคือใส่สเกิร์ตไปแล้วมิติของเขาจะยื่นมาข้างหน้าแล้วก็ลงไปข้างล่าง โดยยังคงคอนเซปต์ความเป็นมาเจสตี้เหมือนเดิม นี่สองสองคัน สองคันนี้ที่แตกต่างก็คืออันนี้ยังไม่ได้ใส่คันนู้นยังไม่ใส่นะครับก็คือเป็นตัวฉีดน้ำตัวนี้แล้วก็ ข้างบน ของคนถามไอ้ตัวนี้อะไรก็คือเป็นตัว จี พี เอส นะครับ ตัว จี พี เอส ตัวนี้ไม่ไม่ได้มีแต่ก็ ถามถามอยู่น่าจะ เฮียเขาอาจจะสั่งอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ กันศาสตร์เห็นไหมพอใส่กันศาสตร์ตัวนี้ กันศาสตร์ตัวนี้ก็คือเป็นตัวกันศาสตร์ตัวเดียวกับที่ตัว Legance Japan เขาขายนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว กันเอ่อ ทำให้ตัว fitment ของตัวรถมันดู มันดูรูปไปดูเขาเรียกอะไร ดูรูปนะครับดูใกล้ๆนี่ลักษณะประมาณอย่างนี้ แล้วคันนี้คือโหลดลงมาใส่ยางกระแทกจัด fitment ใส่ลูกหมากนะครับสำหรับรถเตี้ยคือจริงๆรถรถที่เตี้ยลงมาเนี่ย โดยความ ความเป็น ธรรมชาติของมาเจสตี้แล้วมาเจสตี้เขาจะสูง นะครับเขาจะสูงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เราพอเราดึง ความสูงเขาลงมาเนี่ยลูกหมากหลายๆตัวต้องเปลี่ยน นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือยังเป็น static ก็คือเป็นตัว ตัว เห็นไหมแดงๆเป็นสปริงอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เป็นยางกระแทกเฉพาะ เป็นยางกระแทกเฉพาะของตัว มาเจสตี้นะครับ ตัวนี้ความสูงของยางกระแทกประมาณหนึ่งนิ้ว นะครับย้ำอีกทียางกระแทกของเขาสูงแค่หนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นมันจะรับกับตัวรถ ได้นะครับถ้าสูงมากกว่านั้นเนี่ยถ้ารถโหลดประมาณนี้คือ รับไม่ได้นั่งนั่งยางเพราะฉะนั้นตัว ยางกระแทกตัวนี้ ใส่เป็นเพราะตอนนี้มันมองไม่เห็นนะ นะครับเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูแล้วกัน ยางกระยางกระแทกอยู่อยู่ประมาณแค่นี้ นะครับ ติดเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมคันนี้ ไม่เว้าไม่เจาะ ไม่ทำอะไรกับคัสซีทั้งสิ้นนะครับ เดิมทุกอย่าง ไม่ได้เจาะ ลูกค้าเน้น ใช้งานแล้วก็เน้นไม่ใส่ถุงลมนะครับคันนี้ไม่ใส่ถุงลมเป็น จัด ชุดให้เป็นสปริงทั้งหมด แล้วก็ ห้ามเว้าห้ามตัด ทรงนี้วิ่งได้ มีคลิปวิ่งให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปอินเสิร์ตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดี เอฟ ซี นครสวรรค์ด้วยนะครับ ก็แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง อ่ะเดี๋ยว เปิดเป็น ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟตัดหมอก เปลี่ยน สีได้ นะครับไฟตัดหมอกเปลี่ยนสีได้เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่ง รถอาจจะเพิ่งไป test มาเมื่อกี้นะครับ เพราะเนื่องจากก่อนส่งลูกค้าผมต้อง test จริงๆ อันนี้คือเปลี่ยนสี นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสีเป็นสีสีเหลือง ฝั่งนี้เป็นสีขาว เห็นปะ ฝั่งนี้เป็นสีขาว ฝั่งนี้เป็นสีเหลือง ประมาณนี้ แล้วก็ อ่าเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นสีเหลือง เหลืองนะครับ แต่ในกล้องมันจะเป็น เป็นเหลืองอีกเหลืองนึง แต่ว่าจริงๆมันจะเป็นเหลืองสไตล์ญี่ปุ่นเลย อ่าเนี่ยให้ดูแบบนี้ อันนี้รถถุงลมนะ อันนี้ static ความสูงไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นครับ แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า fitment รถต้องต้องให้ได้ แสงตัวนี้ <laughs> มันจะเป็นแสงของอีกคันหนึ่งนะ จริงๆเขาจะเป็นสีขาว อ่า นะครับ ส่วน ข้างในยังไม่ได้ขออนุญาตลูกค้าก็เลย ยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวคันนี้อาจจะ ให้ตากล้อง แอดมินถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เราส่งงานคร่าวๆนะฮะในส่วนของตัว ตัว รถ มาเจสตี้ ที่เรียกได้ว่า คู่แฝดได้ไหมนะครับ นะครับ ก็คือ ทำคล้ายกันเลย แต่มันจะมีคือรถแต่ละคันเนี่ยมันจะมี detail ของตัวมันเอง เหมือนแต่งรถมันก็เหมือนผู้หญิงแต่งหน้าครับ ถ้าเกิด ทุกคนแต่งหน้าเหมือนกัน มันก็ไม่ได้ว่าจะดูสวยเหมือนกัน เหมือนกันรถก็คือถึงแม้จะทั้งของแต่งคล้ายๆกัน แต่เขาจะมีอารมณ์ของแต่ละคันที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นช่างต้องตีความให้ออก แล้วก็คนที่จะแต่งรถ แนะนำลูกค้าก็ต้องตีความให้ออกว่าลูกค้า จะใช้ทำอะไร แล้วก็ จะ เอ่อ อยากให้รถมันเป็นแนวไหน ถ้าเป็นสไตล์นี้ก็คือไม่ถุงลม แล้วก็ ขับ รูดได้ ยางหนา ยางใหญ่ เอ่อ ไม่ต้องระวังอะไรมาก ก็คือ ไม่ไม่เน้นอยากขับยางบาง อันนี้ก็คือ เป็น อย่างนี้นะครับ มันจะมันจะ ลุยลุยฝุ่นมาเมื่อกี้ยังไม่ได้ล้างออกนะครับ แล้วก็ ที่ถามถามกันอยู่ยังไม่ได้มีเวลาเวลามันจำกัดนะ ก็คือ ตัว กันชนท้ายเห็นไหมครับ กันชนท้ายคันนี้ก็จะเป็นกันชนเดิม กันชนเดิมก็จะอยู่ประมาณนี้ fitment รถก็ ลูกค้าบอกยังยังยัง ยังไม่ค่อย เรียกว่า ยังอยากให้ถูกใจมากกว่านี้แล้วดูคันนี้ คันนี้ก็คือเป็นตัว กันชนแต่ง เห็นไหมมันจะเตี้ยกว่า จะเตี้ยกว่าแล้ว fitment มันก็จะดู อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นอีกสไตล์หนึ่ง นะครับ อย่างที่บอกสองคันเลยต้องเอามาจอดด้วยกันเพราะว่า จะได้รู้ว่ามันมีสองคันนะครับเพราะฉะนั้น บางทีเห็นคล้ายๆกันอย่าเพิ่งทักอย่าเพิ่งทักผิดทักทักแล้ว สมมติมีผู้มีผู้หญิงขับหรือมี มีผู้หญิงขับนี่ทักผิดนี่เป็นเรื่องเลยนะ แต่ทะเบียนไม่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 เหมือนกันครับทะเบียนทะเบียนเป็นทะเบียนที่ร้าน คันไหนเอ่ย
บางอ่ะบางมามี
ทั้งทั้งคู่เลยใช่ไหม
เสร็จแล้วพอดีเขามีเคสด้วย
อ๋ออ่ะ
แล้วเผื่อว่า
ถือหน่อย
เคสเรา
อ๋อ งั้น ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมส่งส่งงานลูกค้าก่อน